ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยครับ วันนี้จะอวยพรวันปีใหม่ให้
อืม
มันมีคำอวยพรหลักอยู่สี่ตัว
ครับ
จะให้วันละตัว
อืม <laughs> เอาวันนี้วันแรก
อ่ะอันที่หนึ่ง
คือ
ขอให้การงานดี
ขอให้การงานดีอืม
อ่า ก็แปลว่าขอให้เราเป็นคนมีความรู้
ครับ
มีความสามารถ
อืม
มีทักษะอันเชี่ยวชาญ
ครับ
เมื่อทำงานแล้วประสบความสำเร็จ
ใครทำงานขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ใช่แล้ว
ใครเรียนหนังสือ
อ่าฮะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียน
ถูกต้อง และเมื่อมีความสำเร็จแล้วเนี่ยขอให้ความสำเร็จนั้นเนี่ยส่งผลทำให้เรานั้นเนี่ยเป็นคนที่ ใครก็อยากร่วมงานด้วยใครก็อยากจะจ้าง
อ๋อ ใช
อ่ะถามว่าอันนี้ใครไม่อยากได้บ้าง
่ โอ้ยอยากสิ
ใช่ไหม เราเราอยากไหมที่จะทำงานแล้วก็กระท่อนกระแท่น
บางคนบอกว่าทำงานดีแต่ไม่มีคนรักก็มี
อ่าแต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานดีเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
เราจะต้องเก่งงานและเก่งคนไปพร้อมๆกัน
อืมอือหือเพราะฉะนั้นเนี่ยอวยพรหรือพรที่อาจารย์ให้วันนี้ประการแรกขอให้งานดีอย่างที่บอกนะครับ
นะคะ งานดี
งานจะดีได้ต้องเก่งทั้งงานและเก่งทั้งคนด้วยนะครับ
ใช่
และสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ จะทำงานก็รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวจะไปมีมนุษยสัมพันธ์กับเขาจะเข้าสังคมกับคนโน้นคนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ เพราะฉะนั้นไปฟังเรื่องตรงนี้ของคนที่มีประสบการณ์ดีๆครับ มีชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งขั้นที่สองเมื่อสามปีที่แล้ว สองครึ่งนะฮะเอ่อตอนนั้นมีอาการอะไรยังไงถึงไปตรวจ
ก็ตรวจประจำปีเหมือนกับผู้หญิงที่ไปตรวจตามที่หมอนัดอะค่ะ
เต้านม อืมแล้วก็ไปคลำเจอ
คำเจอค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอบอกเป็นขั้นที่สอง
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าประมาณจะสองครึ่งนะคะ
สองจุดห้าเซนนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอจะทำยังไงฮะผ่าออกรักษายังไงฮะหรือ
คุณหมอก็แนะนำให้ผ่าชิ้นเนื้อออกค่ะ
เอาผ่าชิ้นนั้นออก
ค่ะ
แล้วจะหายเลยหรือยังไงฮะ
ก็ถ้าเป็นมะเร็งแล้วก็จะไม่หายค่ะนอกจากเราจะดูแลรักษาสุขภาพเราให้ดีขึ้น
อืมตอนนั้นผ่าโดยการตัดออกไปแล้วก็คีโมด้วย
ค่ะ ตัดออกไป คีโมฉายแสงค่ะ
คีโมกี่เข็มด้วยกันจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นคุณหมอแนะนำว่าประมาณแปดครั้งค่ะเพราะว่าเป็นเป็นค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
แปดครั้ง อ๋อถือว่าเยอะไหมฮะอาจารย์ stage สอง
เพราะว่า ลามมาต่อมน้ำเหลืองต่อมหนึ่งค่ะ
อุ้ยอ๋อจากเต้านมไปต่อมน้ำเหลือง
มันเริ่มลามแล้วก็ต้องคีโมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะถือว่ารุนแรงไหมครับ
มันก็ มันก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ stage ไหนมันก็รุนแรงทั้งนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พอฟัง
เพียงแต่ว่าถ้าเราเจอ stage แรกๆ การรักษามันก็จะง่ายขึ้น
และยิ่งพอไปต่อมน้ำเหลืองนี่
อ่ามันก็เริ่มกระจายแล้วไงฮะ
เออมันเริ่มกระจาย
กระจายค่ะ
ค่ะ
ใจเสียไหมฮะ
ก็มีนิดๆแต่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ตอนนั้นมีอาการผิดอะไรผิดปกติกับร่างกายไหม
ไม่มีค่ะเฉยๆค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยเอออ่ะแล้วพอจะต้องตัด แล้วคีโม
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มรู้จักบิมหรือยังฮะ
ยังค่ะยังไม่รู้จักค่ะมารู้จักบีมตอนที่ไปให้คีโมเข็มแรกค่ะ
ยังไม่รู้จักนะ อ่า มีคนบอกว่า
มีพี่เขาอยู่บ้านใกล้ๆเขาก็เลยเข้าไปหาก็เลยว่า เขาก็ไหนๆก็เราก็เป็นแล้วเราลองทานดูซิมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมจะต้องทาน
ก็อยากจะให้มันมีอะไร สุขภาพดีขึ้นหรือต่อต้านที่เราเป็น ตอนที่ไปให้คีโมมาเข็มแรกนะคะ
อืม
ปากเปื่อยกลืนข้าวไม่ลงเพลีย
เออ อือฮะ
นอนไม่หลับเป็นทุกอย่างค่ะ
ทำไมถึงแสวงหาอะไรที่มันจะมาช่วย เพราะว่าโอเครักษาละอยู่ในขั้นตอนของการรักษาของคุณหมอแล้ว
ค่ะก็คิดว่า มันต้องมีอะค่ะ
อืมอืม
คิดว่ามันต้องมีพอดีพี่เขาเข้าไปหาก็เลยลองลองเลยพอนั้นก็ เหมือนกับอยากให้มันหมดวันเร็วๆเราจะได้กินวันละสาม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 มันจะได้กินเข้าตัวเราให้มันเยอะๆเราจะได้มีกำลังที่จะไปสู้กับคีโมอีกเข็มต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรับประทานบิมสูตรสี
เขียวค่ะ
กี่เม็ดครับ
เช้าสามกลางวันสามก่อนนอนสาม
ความมุ่งหมายก็คือต้องการที่จะ
ให้มี ให้มีภูมิ
ภูมิต้านทาน
คุ้มต้านทานเยอะๆเราจะได้ไปแบบสู้กับโรคร้ายที่เขาบอกว่าเรียกมะเร็งว่าโรคร้ายอย่างนี้นะคะ
อืม อื มหวังไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้ผลที่ข้างเคียงต่างๆมันจะลดน้อยลงด้วย
คิดว่าจะลดค่ะ
คิดด้วยว่าจะลด
คิดว่า คิดว่าจะลดเพราะว่าเราก็คิดว่าเราได้ของดีเข้าในร่างกายเราก็คิดว่ามันต้องลด
ตรงตามที่อยากได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มะเร็งก็หายคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
เมื่อเดือนเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาค่ะคุณหมอก็นัดตรวจประจำปีทุก
ครับ
ทุกครั้ง ก็คุณหมอก็บอกคุณอภพร มะเร็งหายแล้วนะ
อืม
เซลล์มะเร็งไม่มีเลย
ยอดเยี่ยม
ค่ะ
น่ายินดีด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง สี่ แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ได้ สอง เท่า และ ที เอช สิบเจ็ด ได้ถึง ห้า เท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำมังคุดสูตรบิมนะครับ สาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร จี เอ็ม วัน ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับ แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid นะซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็ง เมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมัน มันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้ น้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยก็ยังมีสารโพลีแซคคาไรด์ในปริมาณมาก สารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับ
แพ้อะไรยังไงครับ
คือแพ้ในเรื่องของ ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็นจากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะพอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ยพอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะคันตาแล้วก็บวมอย่างน้อยสามวันถึงสี่วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอก็จะให้ยามาทาน
ค่ะทานยาวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะมันจะบวมอย่างนั้นประมาณสามวันอาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านท่านอาจารย์ก็ออกมาพูดแล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เรา
ครับ โทรมาเลย
โทรไปเลยค่ะ
ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อนสิ่งแรกที่เห็นคือระบบปลายประสาท
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังบิมต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะก็วันละสองแคปซูล
อืม ครับ
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึงสองเท่าในเวลาเพียงสิบห้าวันหากใช้วันละสี่แคปซูลทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
ก่อนจะลาข้อมูลเราดูที่ไหน
แน่นอนครับเว็บไซต์ของเราครับ bim หนึ่งร้อย ดอท คอม นั่นเองนะครับ ลอง search เข้าไปดูได้
ถ้าอยากจะคุยกันโทรมา
<laughs>
ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เราสองคนจะลาตรงนี้แต่อย่าลืมดู วี ที อาร์ ของเราเกี่ยวกับเรื่องความสวยนะคะวันนี้เราสองคนลาละค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน